ปักสวัสดีครับ ชาวเน็ตครับ วันนี้มีแขกผู้มีเกียรติมาตัดผมจะมาตัดเป็นรองทรงกลางนะครับ ดูวิธีตัดนะครับ ด้านนี้จะตัดเป็นรองทรงกลาง และอีกฝั่งหนึ่งจะตัดเป็นรองทรงสูง ดูวิธีตัดของช่างอ้อนนะครับ แล้วก็ผมจะตัดให้ดูอย่างง่ายๆเลยนะครับ วิธีตัดคิ้วนี่เราจะทำเป็นวินเทจดูนะครับในคิ้วเป็นวินเทจทีนี้เวลาตัดผมก็ปรับฟันลงสามจิก แล้วก็ลากปัตเตอร์เลียนขึ้นอย่างนี้นะครับไถตะแคงสี่สิบห้าองศาด้านซ้ายด้านขวา ดูนะครับ ด้านหลังก็เช่นเดียวกัน โดยไม่ต้องใช้หวีนะครับ ใช้ตัวปรับฟันเผินหน้าปัตเตอร์เลียนขึ้นสามสิบห้าหรือสี่สิบองศา ด้านหลังก็เช่นเดียวกันนี่ทำอย่างนี้ครับ เผินปัตเตอร์เลียนขึ้นสามสิบองศา เผินปัตเตอร์เลียนขึ้นแล้วก็เอาตัวกึบฟันมากึบแต่ง ดูนะครับเนี่ยนี่เห็นชัดเลยนะครับ ผมจะหันให้ดูชัดๆเลยปืดเผินปัตเตอร์เลียนขึ้น เผินปัตเตอร์เลียนขึ้น ให้ความยาวอยู่ติ่งหู ด้านหลังนี่เป็นรองทรงกันเด็ม แต่ด้านข้างฝั่งนี้จะเปิดข้างนะครับ เปิดข้างสูงนี่เราจะใส่ใส่ฟันตัวนี้นะครับเนี่ยฟันเบอร์สองเนี่ยเวลาไถข้างสูงเนี่ยทำอย่างนี้ปืดปืดเผินหน้าปัตเตอร์เลียนขึ้นตรงๆครับนี่แหละครับ ทีนี้คนนี้เป็นคนที่หล่อมากนะดูนะครับ
เฮ้ย
ชื่ออะไรครับ บอกชื่อเฟซมาเลยครับ บอกหล่อๆเลยนะครับ
ดิฉันบอกใครอะ
แล้วอยากดูส่วนนี้ด้วยครับ ส่วนนี้ผมผมก็อยากโชว์ด้วยครับเนี่ย คือเป็นคนที่ดีมากเป็นเป็นมนุษย์ที่ว่ามีพันลายนะครับ เลือกให้ดูสูงๆหน่อยครับเขาเรียกตัวอะไรครับเนี่ย ผมอยากดู ตอนนั้นสักยังไม่เสร็จ ตอนนี้กำลังจะเสร็จแล้วครับเนี่ย
โอ้ยเหลืออีกหลายอยู่
ชื่ออะไรครับ ชื่อมัน
ไม่รู้
ตัวอู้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 เนาะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับ ผมอยากโชว์ครับ ขอบคุณครับชาวเน็ตครับ สวัสดีครับ